เส้นทาง
เป็นรูปคล้ายๆ Infinity นะครับ
จุดออกตัววัดท่าพูดผู้จัด
ปลาหวายฮะ
เราจะมาดูตารางน้ำกันออกตัว 7 โมงเจอสะพานแรกวัดไร่ขิง
กิโลที่ 3เองฮะ
กิโลที่ 3จำทางไว้
กิโลเมตรที่5เพชรเกษมจอดกินข้าวได้วัดสรรเพชรเอ้ยวัด
ฮะ 10 กิโลเมตรนะครับ
CP1 วัดท่าข้ามสะพานตลาดสามพรานวัดวังช้างใต้นี่ประตูน้ำคลองจินดาวัดเทียนดาดฮะ
จุดกลับตัว20กิโล
หลังคาสีส้มมองเห็นจากปากซอยเลยต้องเป็นแซลมอนย้อนขึ้นไปเลี้ยวขวา
โอเค
วัดสรรเพชรขากลับกิโลเมตร27
ในนี้คือซุกๆได้ต้องเลี้ยวซ้ายย้อนน้ำไปนิดเดียว control แล้วก็วัดทรงขนอง
จะวนกลับมาดอนหวาย
มีชีวิตชีวาจอกแจ๊กจอแจที่สุดนั่นแหละแล้วก็จุด finish เราอยู่นี้เอง
ใช่
สวัสดีครับ40 นครชัยศรีเป็นอีกแผนกหนึ่งแผนกเรือ
สวัสดีครับ
audax เรือ
ภาควิชาสายน้ำ
ปั่นจักรยานเลาะแม่น้ำมาจนทะลุทุกๆทางเลาะแม่น้ำแล้วก็เลยเห็นว่าสวยอ่ะลองกันสักหน่อย24กรกฎาคมชนกับ audax จักรยานช่างหัวมันกับบุรีรัมย์นะครับเสียดายคุณแนนอดเลย
จะได้ผมอุตส่าห์เลี้ยงผักตบไว้
<laughs>
<laughs>
เราจะคุยกันนิดนึงไหมฮะเรามาทำเรือกันยังไงทำไม
เห็นพี่วิทย์มาพายลัดกระเพาะหมูแถวนครชัยศรีอยู่ส่งรูปให้ดูโอ้โหส่งรูปมาป้ายยาก่อนเลยสวยงามแล้วเราปั่นจักรยานเราเห็นอยู่แล้วว่ามันมีถนนเลาะเข้าไปตามคูคลองมันสวยอะเราเห็นแม่น้ำอะมันสวยแต่เราเข้าไม่ถึงจนพี่วิทย์บอกว่าจัด audax เรือผมซื้อเรือลำแรกตั้งแต่19นะฮะเราก็เริ่มพายก็ครั้งแรกที่ลงน้ำนี่
ก็กระเพาะหมูนี่แหละ
12 โลรอบนางแท่นครั้งแรกแล้วตั้งแต่นั้นมาก็เหมือนเสพติดเลยฮะเป็นยาเสพติดติดเข้าไปในสายเลือดทุกวันนี้ก็ป้ายยาพวกที่ขี่จักรยานด้วยกันพอเราพายเรือเรารู้สึกว่ามันสมาธิมันเกิดเราไม่ต้องระวังหลังปั่นจักรยานเราก็ต้องคอยระวังรอบตัวระวังหลังเป็นการออกกำลังกายที่คลายเครียดได้ดีที่สุดเลย
ฮะ เออ จริงๆอะเริ่มสนใจเรือเพราะว่าช่วงหน้าร้อนๆน่ะเวลาปั่นจักรยานมันโหดเกินน่ะเจอแสงสะท้อนจากพื้นถนนร้อนไปหมดเลยเงี้ยก็เลยแบบมาดูเรือหน่อยข้อสำคัญที่สุดเวลาเราจัดจักรยานมันจะเครียดเรื่องจะเอาคนไปทางไหนใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายก็คือแบบคุยหลบรถกันตลอดเวลาแบบหลบกันหนีกันหัวซุกหัวซุนอะไรเงี้ยแล้วพอมาลงน้ำนี่แบบว่าเฮ้ยเราไม่ต้องเครียดเรื่องรถจะมาสอยเพื่อนนักปั่นเราหรือว่าแบบออกทางนี้ทางนั้นไม่ได้อะไรคือนี่แบบว่าไม่มีใครยุ่งกับเราเลย
ใช่ ใช่ครับ <chuckles> ตอนนี้เรือที่คุณภาพดีๆพอจะพายได้พายเร็วๆตามเพื่อนทันก็แค่20,000กว่าบาทแล้วพายอันละ500หรือพันนิดๆก็ใช้ได้แล้วแค่นั้นจริงที่เหลือก็เอาอุปกรณ์จักรยานมาใช้พร้อมก็เปลี่ยนจากหมวกจักรยานเป็นหมวกแก๊ปอุปกรณ์กันร้อนก็เหมือนกันพายครั้งหนึ่งกินเหมือนจักรยานฮะแต่อยู่เรือนี่มีน้ำแข็งกินตลอดกาแฟเราดริปมาจากบ้าน <chuckles>
ใช่ๆมันจอดง่ายกว่าขี้เกียจง่ายกว่าจักรยานนะจักรยานมันหยุดไม่
มันขี้เกียจง่ายกว่าจักรยาน
จักรยานมันหยุดไม่ได้อะจักรยานคือเอาจริงๆอะ
แต่เรือถ้าหมดแรงสวนน้ำกลับไม่รอดนะครับบ้านเนี่ย
คือสุดท้ายผมก็นึกถึงไอ้พวก audax มันมานี่มันจะต้องสนุกแน่อะไรเงี้ยผมก็นึกถึงเพื่อน audax ตลอดเวลาก็เลยก็ค่อยๆป้ายยาไป ก็อยากให้มาลองดูนะพวกเราคน audax มันจะเป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายแล้วก็ไม่ค่อยมีเงื่อนไขมากพื้นถนนมันขัดเกลาเรามาจนง่ายที่สุดแล้วชีวิตง่ายมากแล้วมาเรือนี่ยิ่งสบายครับ
โอ้โฮเรือนี่จะบอกว่าถ้าไม่มาเองเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเมืองไทยเรามีอะไรที่สวยๆมันซ่อนอยู่
สวยนี่ยอมรับเลยว่าสวยจักรยานกว่าจะไปไกลๆแปลกๆก็ต้องนู่นน่ะภาคเหนือหรือว่าอีสานหรือใต้อันนี้ออกมาแค่50โล30โลอะไรเงี้ยจุดโหดๆที่พายเรือไม่ได้ก็แค่กรุงเทพแค่นั้นเองกรุงเทพต้องดูน้ำ
ใช่ๆ บ้าน ใช่ๆๆ
ดีๆอย่างเส้นท่าจีนเนี่ยเส้นนครชัยศรีนี่คือมาเมื่อไหร่ก็ได้
ลงลงจุดไหนก็ได้ครับ
ปาเป้าได้เลย
ลงจุดไหนก็ได้สวยทุกจุดเลยครับแล้วก็ของกินนี่ไม่ขาด
มันสวยมาก โอเคดูเส้นทางก่อนแล้วกันนี่เส้นทางนี้เป็นรูป
เป็นรูป Infinity คล้ายๆ Infinity นะครับ
เป็นกระเพาะหมูใช่ไหมคุณโกวิ
กระเพาะหมูครับกระเพาะหมู 2กระเพาะ
คือ เดี๋ยวก็จะขอซูมให้ดูว่าจริงๆแล้วแม่น้ำท่าจีนมันมีกระเพาะหมูเยอะมากมันยึกมันยึกมันยักมันยึกมันยักตลอดกระเพาะหมูแบบ
จริงๆมีคลองลัดหมดนะครับแต่ว่าผมไปสำรวจมาแล้วมันมีผักตบคลองเล็กประตูน้ำเยอะไปหมด
ทีนี้ของเราเนี่ยเป็นคุ้งดังของแม่น้ำนี่ก็คือเกาะลัดอีแท่นแล้วก็คุ้งข้างล่างนี่คือคุ้งสัมพานเป็นคุ้งไฮไลท์ของเวิ้งน้ำนครชัยศรีเดี๋ยวจะมีอีกเส้นหนึ่งซึ่งพวก
ก็
BBRCC ก็คือพวก BBCC ภาคจักรยานเนี่ยเขาทำก็คือทำครึ่งบนนี้
จากงิ้วรายจนถึงแถวศาลพระนเรศวรหรือไงประมาณนั้นนะครับ
พวก BBRCC ก็อยู่ตรงนี้แล้วก็นี่พวกนครปฐมเอากันไปคนละกระเพาะหมูอะว่างั้นเถอะ
ใช่ ถ้ารวม2กระเพาะนี่100นะครับ <laughs>
ฮะสักหน่อยไหมฮะ <laughs> นี่คือคุ้งท่าจีนนะอันนี้คุ้งเจ้าพระยาของเรานะ
<laughs> ครับ ใช่ๆ
ยังมีอีกคุ้งนี่
นี่บางปะกงครับ
บางปะกงเนี่ยมีอยู่
โอ้โฮนี่กระเพาะเยอะเหลือเกิน
นะประเทศไทยนี่มันพาย
เนี่ยบางปะกงยังไม่มีบางปะกงยังขาดผู้จัดนะครับ
บางปะกงนี่หนักเลยครับพวกคลองย่อยๆในบางปะกงนี่แบบหนักหน่วงมากครับเนี่ยยึบเป็นสมองเลยครับ
มีคนมาคุยผมว่าอยากจะจัดบางปะกงผมก็แนะนำให้ดูเส้นทางยังไม่ส่งมาสักที
แม่กลองก็หนักครับสวยมากแม่กลองอ๋อแม่กลองเราก็มีแล้วนี่อัมพวา
มีแล้วอัมพวาเราเพิ่งไปพายกันมาอัมพวา
นี่ไงอัมพวาคือตรงนี้เส้นนี้อัมพวา
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวเราก็รอบางปะกงนะครับ
มีอาจจะมีแถวโขงชีมูลอะไรโผล่ขึ้นมาเร็วๆนี้
<laughs> โอ้อันนี้ก็ต้องไปนะฮะของชีมูนี่ครับจุดออกตัวคือวัดท่าพูดอาจจะไม่ดังเท่ากับวัดที่อยู่ข้างๆ2อัน
<laughs> ครับ วัดดอนหวายกับวัดไร่ขิงแต่2 วัดนี่คือจอแจมากนะครับเราก็เลยหลบมาเป็นวัดที่ค่อนข้างสงบ
วัดดอนหวายอย่างนี้ ก็จอดลานจอดรถอยู่ตรงนี้เลย
ลานจอดเนี่ยคือจอดแล้วก็ย้ายมาจอดด้านหน้าวัดครับตรงนี้เนี่ยเราจอดแล้วก็ขยับเรือมาตรงนี้แถวเนี้ยหน้าจอดตรงนี้ครับมาจอดลานนี้กัน
เนี่ยด้านหน้าวัดอยู่ตรงนี้ ปึ๊บแต่ว่าเอาเรือไปลงนี้แล้วก็มาจอดตรงนี้นะฮะ
ใช่แล้ววนใช่วน
แล้วก็มีสะพานลงไปเป็นท่าน้ำอยู่ข้างหน้าเลย
ท่าโป๊ะท่านี้ลงง่ายขึ้นง่ายครับ
ที่ปล่อยเรือเต็มไปหมดเลยแล้ววัดมีกี่วัดในประเทศไทยแล้ววัดส่วนใหญ่อยู่ริมน้ำหมดเลยเวลาผมจะหาทางลงเรือนะผมก็ดูเลยหลังคาแดงๆนี่วัดไร่ขิง
ใช่ครับ วัดไร่ขิง
อันนี้วัดอันนี้ดอนหวายมันแบบ
ดอนหวาย
เรือนี่เขารอให้เราพายอยู่แล้วฮะเขาสร้างมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ใช่ ถ้าได้ท่าโป๊ะที่เป็นท่าเลี้ยงปลายาวๆอย่างที่วัดท่าพูดนี่จะขึ้นลงง่ายมากสีฟ้าๆไหมครับตรงจุดสตาร์ตหน้าก๋วยเตี๋ยวห้อยขาอร่อยนะครับเปิดขายแต่เช้าเลยเป็นเรือหางยาวขนาดยักษ์ครับขึ้นลงง่าย
นี่ใช่ไหมฮะ ครับ นะฮะ แล้วก็มีซุ้มด้วยเนาะมีซุ้มเล็กๆเล็ก
มีซุ้มนั่งเล่นนะโอ้โฮ
ใช่โอ้ perfect เลยตรงเนี้ยที่นี่
เพอร์เฟกต์ครับต้นไม้เยอะแล้วก็มีคนขายของตอนเช้า
ครับผม กลับไปดูผู้จัดบ้างครับ สายจักรยานก็เรียกว่า ANPCC นะครับ Audax Club นครปฐม
ใช่ นคร Cycling Club
นครปฐม Cycling Club แล้วส่วนภาคเรือนะครับ
ครับ
เรียกว่า
ปลาหวายครับ
มาจากปลาสวายใช่ไหมฮะ
ปลาสวายในแม่น้ำท่าจีนเยอะมากเราสังเกตมาถ้ามาแม่น้ำท่าจีนเราต้องเจอปลาใครพายเรือนะครับเข้าหน้าวัดถ้าไม่เคยเจอปลาสวายเล่นสงกรานต์นี่คือผิดปกตินะครับ
ครับ มันบอมเราตูม
มันบอมครับเปียกทั้งหัว <laughs> ฤทธิ์ปลาสวายต้องเราจะรู้จักอะใช่ครับ
ตูมตูมอันนี้ นะฮะเอามากะกับปลาจวดใช่ไหมฮะ
กำกับประจวบครับใช่ครับ
<chuckles> แล้วก็นี่คือโฉมหน้าของ
อันนี้ เป็นภาพของทีมปลาหวายกับBBCC อะครับที่มาร่วมกันพายสำรวจน้ำเห็นไหมครับตัวแทน Decathlon อยู่ซ้ายสุดในรูปเนี่ย <laughs> ใช่ครับ <laughs>
<chuckles> คุณเทมใช่ไหมฮะ คุณเทมโอเคทีนี้ถ้าเป็นจักรยานเราจะมีดูแผนที่แล้วเราก็จะมีดู elevation ใช่ไหมครับมันจะมีแบบว่าภูเขาสูงอะไรแต่เรือเนี่ยเราจะมาดูตารางน้ำกันแต่ว่าตารางน้ำขึ้นน้ำลงที่มันเห็นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะวัดที่ปากน้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ที่เราจัดเนี่ยมันจะกระเถิบลึกเข้ามาข้างในเพราะฉะนั้นจากตารางน้ำเนี่ยมันจะไม่ตรงกันทีเดียว
อันนี้ต้องใส่ความชำนาญ
ความชำนาญหรือว่า
ความจัดเจนในพื้นที่
มาดูพื้นที่บ่อยๆวันที่ปั่นนะครับก็เอ้ยวัน <chuckles>
วันที่พายครับ
เห็นไหม วันที่พายเนี่ยน้ำต่ำสุดตอน 7:55 นะครับระยะ 0.50 เซนแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดตอน 6:28 สูง 2.3 เมตรแปลว่าน้ำก็จะขึ้นมาจากปากแม่น้ำ
ปากแม่น้ำ
ก็คือพายไปเนี่ยแหละแล้วจะมีน้ำดันขึ้นมาตามตารางเนี่ยมันคือตอนออกตัวมันมีน้ำดันมาแล้วแต่กว่าน้ำจะดันมาถึงเนี่ยมันก็อาจจะ
ประมาณเรตประมาณ5ชั่วโมงครับ 5ชั่วโมง
เพราะฉะนั้น เวลาที่ออกตัวเนี่ยกว่าจะน้ำจะดันมาจริงๆก็อาจจะเกือบเที่ยงเกือบบ่ายสองอะไรอย่างงี้
ถ้าเราดูตารางน้ำวันที่24กรกฎาคมกับตารางน้ำวันที่26มิถุนาที่ผมเพิ่งพายมาจะมีความใกล้เคียงกันถูกไหมครับผมเริ่มลงน้ำ10โมงเช้าของวันที่26กว่าน้ำจะเริ่มเท้อนะครับประมาณ
โอเค ครับผม
4โมงเย็นครับมีข้อแม้อีกตัวด้วยนะครับว่าขณะนั้นฝนปริมาณฝนมากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับ
ในแผน ใช่แล้วน้ำเหนือเขาปล่อยน้ำ
ปล่อยหรือเปล่านั่นผลกระทบนะตัวแปรจะมีหลายตัว
มา บางที่ก็คือน้ำดันขึ้นแต่ว่าน้ำเหนือมันลงมาเยอะก็ไม่มี
พี่วิทย์เคยไปนอนรอน้ำ7-8ชั่วโมงแล้วต้องพายยอน้ำกลับมาไม่ใช่เหรอครับท่าจีน
ใช่ๆๆๆๆๆๆมันต้องเข้าใจพื้นที่เข้าใจฤดูกาลด้วยเข้าใจเวลาโดยเฉพาะฤดูที่เขาจะปล่อยระบายน้ำนี่ยิ่งคำนวณไม่ได้เลย
<laughs> ใช่ครับ แต่ถ้าตามตารางน้ำเนี่ยถ้าเราออก7โมงเช้าอะนักปั่นส่วนใหญ่จะทวนน้ำนักพายส่วนใหญ่
ต้องเข้าใจ ฝีพนัก <laughs>
นักพายส่วนใหญ่จะทวนน้ำแค่ประมาณ13กิโลตลอดเส้นทาง
ทีนี้เราก็มาเจาะไปแต่ละช่วงละช่วงนะฮะเจาะไปแต่ละช่วงก็คือออกตัวที่วัด
ครับ ถ้าพูด
ผมขอเปลี่ยนเป็น Satellite นะเพราะมันสวยกว่ามันดูสบายตากว่านี่คือรูปตรงหน้าวัดไร่ขิงตอนเช้านะครับถ้าใครอยากจะมาช่วงเช้าวัดแสงสวยๆก็มาได้เพราะเราออกตัว
ครับผม
7 โมงใช่ไหมฮะถ้าเกิดมาถ้า
วัดท่าพูดก็วิวข้างหน้าวัดก็คล้ายๆอย่างงี้เลยนะครับ
ก็ทรงเดียวกันคือถ้า
เช้า
มาแต่เช้าเนี่ยมาถ่ายรูปก็ได้รูปอย่างนี้นะครับเพราะว่า
สวยเลยครับสวยๆหน้าวัดฝั่งตรงข้ามเขียวสวยอย่างงี้เลยครับ
สวยฮะมันเขียว ใช่เพราะว่ามันเป็นเกาะครับเป็นเกาะ
มันเป็นสวนไอ้นี่ครับเป็นสวนส้มโอสวนส้มโอล้วนๆเลยครับ
เป็นสวนล้วนๆกระเพาะหมูล้วนๆแล้วแบบดูสิไม่คือมันเข้าไปยากอ่ะมันทางเข้ามันมีถนนแค่นี้
ที่นี่เราสามารถสั่ง สั่งส้มโอจากชาวบ้านมาส่งเราได้ด้วย ส้มโอจากสวน
เนี่ยดูถนนในนี้นะก็มีแค่เนี้ยเนี่ยถนนก็มีแบบคือไม่มีอะไรข้ามมามีสะพานอันนี้สะพาน 1 สะพาน 2 2สะพานที่ตัดมาตรงนี้ตรงนี้คือเขียวแบบเป็นเขาเรียกเกาะเขาถึงเรียกว่าเกาะละอีแท่น
นิดเดียวครับ มีสะพาน 2 ตัว ครับ ครับ มีแต่สวนครับ สวยมาก
แล้วก็พายออกมาจากวัดบางพูดใช่ไหม
วัดท่าพูดครับ เลี้ยวซ้าย
วัดท่าพูดวัดท่าพูดก็เลี้ยวซ้ายมา
วัดท่าพูดตามน้ำมาเลยครับ สตาร์ตก็ตามน้ำอย่างเดียว
ตามน้ำมาเลย เจอสะพานแรกวัดไร่ขิงตอนแรกเราว่าจะออกตัวที่นี่แต่ว่ามัน
ครับ ครับ มันจอแจเกินไป ก็เลยเปลี่ยนไปวัดท่าพูดดีกว่า สะดวกกว่า
ก็พอจากวัดไร่ขิงเนี่ยเราก็เลยมาก็ดูให้ดีคือตรงนี้มันจะตามแม่น้ำก่อนแต่ว่าขากลับเราจะเข้านี้
จะ สังเกตว่า ขาไปก็มองนิดหนึ่ง มองวิวจำเอาไว้
ฝั่งตรงข้ามจะมีประตูน้ำขากลับจะผ่านตรงนี้ก็ไปที่กิโล
กิโลที่ 3เองครับ
ที่ 3จำทางไว้ลงตามแม่น้ำมานี่ถนนอะไรนะ
ถนน
ถนน
บรมราชชนนีครับ
เพชรเกษมหรือเปล่า
อ๋อ เพชรเกษม เพชรเกษมครับ เพชรเกษม กิโลเมตรที่ 5 เพชรเกษม โรงเรียน ภปร.ราชวิทยาลัยครับ คิงคอลเลจ โรงเรียน ภปร. ตรงนี้จะมีวัดสรรเพชญครับ
แล้วก็
วัดสรรเพชญนี่เป็นตลาดน้ำนะครับ
อ๋อโอเคตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
มีแพ อยู่ ใช่ครับ ใช่ๆ
นี่ใช่ไหมนี่เห็นไหม
ๆนั่นแหละ นั่นแหละครับ จอดกินข้าวได้ ถ้าใครไม่ได้กินข้าวเช้ามา 5 กิโล นี่แหละครับ นี่แหละ
นะฮะ
วัดสรรเพชญ มีก๋วยเตี๋ยว มีของขายเยอะครับ ใช้ได้ อาหารตามสั่ง ขากลับก็ได้นะ ขากลับใครแวะกลับมาสัก บ่ายสอง บ่ายสาม ก็ยังมากินได้อยู่ตรงนี้
แล้วก็เป็นพายเป็นตัว
วัดสรรเพชญ
S ไปปึ๊บ
ตรงนี้ก็จะผ่านโรงงานวุ้นเส้น ผ่านWhite House Cafe Coffee White House Coffee
White House Cafe White House Coffee คือรูปนี้ป่ะครับ
อยู่ ใช่ครับ ที่เขาตอน ใช่ ดังร้านนี้กาแฟนี่ดังของสามพราน ไป search หาแล้วขับรถไปเที่ยวได้
โอเค
เก็บค่าถ่ายรูปด้วย
สงสัยคนคงไปถ่ายรูปเยอะเนาะ
เยอะ เยอะครับ เยอะ แต่งตัวสวย ๆ มาถ่ายรูป แล้วผมก็ชอบไปจอดเรือดู ถ่ายรูปกัน <laughs>
แต่ว่าไอ้วันนี้แสดงว่าวันที่เราไปเนี่ยมันเลนด้วย
นี่ผมไปเมื่อวันเสาร์นี่
เลน
เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองครับ
นี่น้ำมันกำลังลงอะเนี่ยใช่ป่ะฮะ
ใช่ครับ น้ำกำลังลงเห็นโคลนเลยครับ
มันน้ำมันเลนมันเห็นเลนเลยแต่ถ้าเกิดน้ำขึ้นมันก็
เห็นรอยน้ำขึ้นไหมครับ เห็นรอย เห็นรอยอยู่
ถ้าลอยน้ำขึ้นนี่เราก็พายไปโอ้โหไปเกาะท่าโป๊ะได้เลยนะกิน่กาแฟได้นะ
ใช่ครับใชๆเมื่อก่อนตอนน้ำขึ้นก็พายไปเกาะ ปีนขึ้นไปสั่งกาแฟกิน
ฮะก็ตามพุงน้ำมา
เลยมาก็จะเนี่ย
แล้วก็
CP1 10
10 กิโลเมตรนะครับ
เอ๊ยวัด วัดท่าข้าม ก่อนถึงวัดท่าข้ามจะถึงโอเปร่าเฮาส์ท่าจีน
ก็จะมี ซึ่งก็คือภาพนี้
ใช่ครับ ใช่ <laughs> มองเห็นวัดท่าข้ามเลยไป
เป็นวัดโรงเรียนวัดนักบุญเปโตรใช่ไหมครับ
โร ใช่ครับ แล้วก็มองไป เลยไปก็จะเป็นวัดท่าข้ามอยู่ติดกัน เนี่ยวัดท่าข้ามครับ
ฮะนี่ก็คือตรงนี้
มีท่าน้ำนะครับ ท่าที่ 2 เป็นโป๊ะ ขึ้นเข้าห้องน้ำได้ ตรงนี้สังเกตไว้ พายผ่านก็มองไว้ทางซ้ายมือ คือเราจะออกมาขากลับ เรียกคลอง
วัดท่าข้าม
ลัดท่าข้าม
เสร็จแล้วก็
พายต่อไป
สแตมป์ส่วนใหญ่ก็จะจ้วงกันยับเลยใช่ไหมฮะไม่มีการมา
ใช่ครับใช่ 10 โล แล้วก็ผ่านตัวแรก
ไปต่อ
สะพานตัวแรกเรียกสะพานตลาดสามพราน โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานอยู่ขวามือ นี่วัดแรกทางขวามือ วัดบางช้างใต้ขึ้นห้องน้ำได้
เห็นไหมวัดอีกแล้ว
มีไปไหว้พระได้ มี แต่คงไม่มีใครทำหรอก ผมเชื่อไม่มีใครขึ้น <laughs> แค่บอกเฉย ๆว่าบางช้างใต้
<chuckles> ใช่ๆแต่ดูวัดไปเรื่อยๆ
อ๋อ ที่บางช้างเหนือ
ครับ
โทษที บางช้างเหนือก่อน แล้วก็เลยมาเป็นวัดบางช้างใต้
เอาวัดจะเหนือ เห็นไหมวัดเยอะตาย
วัดเยอะครับ วัดเยอะมาก
แล้วก็นี่คลองจินดา
ภาพนี้หลอกลวงนะครับ ติดประตูน้ำไม่มีผักตบ แต่ตอนนี้ผักตบประมาณ 2 กิโล นี่ประตูน้ำคลองจินดา
อ๋อเขาปิดใช่ไหมครับปิด
ปิดตลอดครับปิดตลอดเลย
ประตูน้ำใช่ไหมครับ
คือเขาเปิดให้น้ำไหลได้ แต่ผักตบออกมาไม่ได้ครับ
วันเสาร์ก่อนที่คุณโกวิทจะไปผมไปอยู่ข้างในแล้วน้ำมันเยอะรู้สึกว่าน้ำมันเยอะในคลองจินดาคือน้ำมันสวยอยู่ข้างในคลองจินดาเนี่ย
อ๋อ ครับ แต่คลองจินดาสวย คลองจินดาสวย แต่ระยะมันสั้น
ไปจากตรงเนี้ยก็ไปวนตรงวัดบางน้ำขาวเนี่ยแล้วก็คือตรงเนี้ยสวยหมดเลยตรงนี้มันจะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งอะตรงเนี้ย
จ้าสวยสวย สวย ใช่อยู่หัวมุมครับนั่นแหละครับเขาเรียกหัวอ่าวครับ
เออแล้วก็ไปข้างในตามนี้ไปแล้วก็เข้าข้างในเข้าคลองเล็กๆข้างในอะคลองจินดานี่ก็
ใช่ คลองจินดานี่มันมาจากการเส้นทาง200นครปฐมอะผมเห็นคลองใหม่คลองจินดาก็เลยลากเรือแล้วก็ลองพายดูลงจากวัดจินดาราม
เออ แล้วมันแต่ถ้าตรงๆนี้เป็นคลองขุดนะเนี่ยมันไปออก
คลองขุดครับคลองขุดหมดเลยครับเชื่อมต่อกับคลองดำเนินสะดวกแต่ว่าบางช่วงพอมีผักตบบางช่วงเลย
ดูสิ ใช่ๆๆๆพอ
ควบคุมยากเลยไม่จัดเป็น audax เรือไม่งั้นจะจัดพาไป audax เรือแต่ว่าถ้าอยากพายเที่ยวนี่นัดกันพายไปเที่ยวได้
สวยแบบสวยมหัศจรรย์อันนี้นะ
สวย
สวยเขียวครึ้มแล้วก็มี
อาสวยมาก เขาเรียกคลองบางช้างมั้งครับช่วงนั้นมันมีบางช่วง
ไปพายเล่นได้นะครับอันนี้เราก็แผนกทะลวงกันแต่ว่าแถวนี้แล้วแต่กรณีแล้วต้องไปถามโทรไปถามเออแล้วแต่ความกรุณาของท่านผักตบเขาว่าจะเปิด
แล้วแต่ผักตบ <chuckles> น่าตรงหัวอ่าวน่าจะเป็นจุดตั้งรับของร้านค้าตรงน่ะตรงหัวโค้งนั่นแหละครับบ้านหัวอ่าวมีร้านค้าอาหารตามสั่งอยู่นี่ปีนขึ้นไปยากนิดหนึ่ง
เออ ใช่อร่อยๆแล้วก็ร้านสวยอาคลองจินดานะครับ
ตอนน้ำปล่อยน้ำแรงๆนะพายเรือผ่านหน้านะเรือเซเลยครับหมุน
หมุน โอ้โฮ
น้ำแรงแล้วก็พายต่อมาพอเลยจากประตูน้ำไปอะจะมีต้นลำพูอายุเป็นร้อยๆปีขึ้นอยู่ข้างทางให้พอเห็นสังเกตอยู่เรื่อยๆตามทางสวยเขียวครับมันเขียวอยู่ข้างๆทางเป็นช่วงๆแพผักบุ้งครับกับ
ครับ เนี่ยมันมีพวกไอ้ ใช่
แพกระเฉดครับใครเวลากินเย็นตาโฟนี่แหละครับผักบุ้งมาจากแม่น้ำท่าจีนนี่แหละครับบ้านเก่าๆบ้านสวยๆมี
แข็งมาก เราก็ไปถึงวัดเทียนดัดใช่ไหมครับ
วัดเทียนดาษครับ
ก็เป็นจุดกลับตัวที่ระยะ20กิโล
ครับอันนี้เป็นจุดเรือหาย Epic V7 ลอยหาย <chuckles> ที่นี่ <chuckles> ตามกันแทบตายเราไปซ้อมพายกันแล้วเรือหลุดโดนผักตบชวาพัดเรือหลุดเลยครับเรือผมคว่ำเลยวัดเทียนดัดเนี่ยพอขึ้นมาก็จะมีของกินในวัดหน้าวัดก๋วยเตี๋ยวอร่อยจุดนี้เดี๋ยวเราแจกข้าวหมูแดงของดีนครปฐมให้เจ้าดัง
โอ้ สุดยอดครับ
แล้วเราก็กลับไม่ต้องไปวนที่สะพานนะแค่ถึงหน้าวัดแล้วก็วนกลับได้เลยจากเทียนดัดพายมานิดเดียวประมาณสักกิโลครึ่งก็จะเลี้ยวขวาเข้าคลองลัดท่าข้ามปากซอยจะมีประตูสีส้มอยู่เนี่ยหลังคาสีส้มเราจะมองเห็นจากปากซอยเลย
แล้วเขาจะเปิดประตูน้ำตลอดหรือเขาจะปิด
วันจริงปกติเขาจะเปิดประตูเดียวนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเจอเปิด3ประตู
สถานการณ์ผักตบตอนนี้เป็นไงบ้าง
ไม่มีเลยครับไม่มีผักตบชนิดที่ว่าพายติดไม่ดีผักตบที่แบบลอยเล็กๆน้อยๆตามปกติมีอยู่แล้วแต่ว่าเป็นแพไม่มีเลยครับเพราะว่าในแม่น้ำท่าจีนตอนนี้มีเรือประจำอยู่ที่ผมเห็นนับได้อยู่ประมาณสัก 4-5 ลำเนี่ยเรืออย่างเงี้ยจอดเป็นระยะๆเรือเคลียร์ผักตบใช่
อ๋อเรือเคลียร์ผักตบแจ๋วมากเลยถ้าอย่างงั้น
ถ้าน้ำลงจะมีนิดเดียวอยู่ใกล้ปากนี้ครับเข้าได้ครับไม่ยากแล้วก็ทางออกก็จะมีนิดหนึ่งเพราะเขาจะเอาไม้ไผ่กั้นไว้อะครับ
ครับผม ในรูปนี้ ก็มากลับมาที่วัดเหมือนเดิม
อันนี้ภาพที่ปากคลองถ้าน้ำแรงนะครับน้ำตรงนี้เราจะเห็นเป็นริ้วเลยครับความแรงของมันอะ
ครับผม ใช่ไงมันเป็นคลองลัดไงใช่ไหมการที่น้ำจะอ้อมไกลขนาดนี้มันก็มี slope แปลว่าตรงนี้มันคลองลัดมันก็ slope สั้นกว่ามันก็แรงกว่า
ส่วนเนี่ยเราต้องไปแซลมอนย้อนขึ้นไปผักตบชวานี่ไม่ต้องห่วงวันจริงผมจะมีเจ็ตสกีมาจอดตรงนี้ลำหนึ่ง
โอเค
มาคอยดูแลเรื่องผักตบให้ทางคอยดึงอะไรให้ถ้าเกิดจำเป็นครับแล้วก็เลี้ยวขวาออกแล้วก็
ครับ โอเค เลี้ยวขวาไปกลับไปอา
เลี้ยวขวา ผ่านวัดสรรเพชญเหมือนเดิมวัดสรรเพชญขากลับกิโลเมตรที่27ก็ยังพอขึ้นไปพักอาศัย ดื่มน้ำดื่มท่าเติมพลังได้นิดหนึ่ง
ใครจะไม่ไหวก็เรียกญาติมารับได้เรื่อยๆนะฮะ
ไม่ไกลครับไม่ไกลกันจุดสตาร์ตเป็นรูปกระเพาะหมูทางลัด
แล้วก็วิ่งมาเรื่อยจนถึงปากคลองลัดอีแท่น
มาเรื่อยคลองลัดนางขวามือจะมีประตูน้ำอยู่เป็นจุดสังเกต
นี่ประตูน้ำเขาจะอยู่ตรงนี้เนี่ยตอนเล็กๆเนี่ยก็คือในรูปนี้
ใช่ ใช่ๆแต่จะมองเห็นจากน้ำแล้วก็มองเห็นอาคารนั่นของเนี่ยเป็นรูปพญานาคนะครับบ้านเก่านะครับเป็นรูปพญานาคสามเศียรครับ
เหรอครับ ว้าว สุดยอดโอเคแล้วก็เข้าลัดอีแท่นมา
ทางซ้ายมือตรงข้ามกันตรงข้ามกันพอดีเลยครับ
อา แล้วดูนะครับในนี้คือต้นไม้ดกๆซุกๆซุกๆได้
อันนี้สวยมาก ถ้าหมดแรงนี่มาแนะนำให้มาจอดพักในนี้อะร่ม
แต่จริงๆรอบตลอดทางเนี่ยของเส้นเนี้ยมันมีต้นไม้ตลอดปากทางทางเข้าเป็นอย่างงี้
ๆมีร่มไม้ <chuckles> มีร่มไม้ ใช่ปากทางเป็นอย่างงี้
นะ แล้วก็นี่อันนี้คือทางเข้า
นี่ปากทางเข้าทางเข้านี่สภาพปัจจุบันโอ้โฮกองเรือ
นี่อันนี้คือมากับเพื่อน สภาพดูเลย
โอรุ
นะครับเนี่ยข้างในอันนี้ถ้าฝนตกครึ้มๆก็สวย
โอ้โฮฝนตกนี่สวยมากนะครับแม่น้ำท่าจีนเนี่ย
ครับนี่
ลุงคนนี้แกขายไอติมมีไอติมมีขนมมีน้ำอัดลมแกขายตั้ง
ครับ
แต่หนุ่มยันตอนนี้แกเกือบ80แล้วมั้งถ้าเคยถามแกอยู่จุดเด่นคือกุมารหัวเรือนี่แหละ
อ๋อเรื่อง กุมารหัวเรือ <chuckles>
<laughs> เสียดายเมื่อวันอาทิตย์ผมไม่เจอแก
ครับ เออจริงๆแล้ววันจริงเราอาจจะต้องบอกให้แกมา perform สักหน่อยนะเนี่ย
ผมพยายามตามตัวแกอยู่เวลาพายเรือ
ครับเนี่ยดูสิเขียวอันนี้ในนี้คือร่มรื่นและเขียวตืบอีแท่นนะตรงเนี้ยนี่ไอ้สะพานตะกี้ใช่
ใช่ครับ 2 กิโล สะพานอีแท่นน่ะ
สะพานตรงเนี้ยนี่คือตรงนี้
อา
ยัง
นั่นน่ะสะพานตัวเดียวกัน
เขียวๆแล้วก็ตรงนี้มีเจดีย์ของ
จุดเด่น น่าจะเป็นของพระธรรมวัดธรรมกายนะครับ
ผมเคยอ่านนะเหมือนกับว่าหลวงพ่อสดหรือใครสักคนที่เป็นคนสำคัญของวัดพระธรรมกายมาปวารณาตัวผมอาจจะใช้ศัพท์ไม่ถูกนะเหมือนกับว่าเขาจะมาบวชไม่สึกที่นี่อะไรเงี้ยแล้วเขาเวลาเดินธุดงค์อะไรเงี้ยเขาก็จะมาเริ่มต้นที่นี่ไหนๆเห็นไหมคลองบางนางแท่นคลองบางนางแท่น
อื ม ครับเนี่ยคือ ประมาณนั้นแท่น
Memorial เนี่ยอนุสรณ์สถานแห่งที่7คลองบางนางแท่นนะครับก็คือภาพนี้
ครับ สวยนะครับร่มรื่นครับตรงนี้
ร่มรื่นคือในคลองลาดแท่นสวยหมดเลยแล้วก็ออกมาปากคลองก็จะมีแบบบ้านหลังนี้จะเป็นเหมือนเป็นหินทิ้งพอเป็นเรือเนี่ยมันคล้ายๆวิ่งนิดนึงเนาะมันจะเจาะ
ใช่
detail ได้และระยะไม่ไกลไง
ใช่เรือจะเก็บได้ละเอียดดูกระทั่งดอกไม้ <chuckles>
ใช่ครับ
ดูผลไม้
ก็จะละเอียดหน่อยนะครับวันนี้พอออกมาจากคลองเนี่ยจำบ้านหลังนี้ได้จำบ้านหินทิ้งนี่นะครับนี่ใช่ออกมาตรงนี้เลยคืออยู่ตรงนี้แล้วก็ทีนี้ต้องเลี้ยวซ้ายไปนะครับเพื่อที่จะ
วิวนี้เลยครับ เลี้ยวซ้ายใช่ครับ
ย้อนน้ำไปนิดเดียวเพื่อจะไปถึงเพื่อจะไปถึง
ประมาณ 500เมตร
control นะครับ control นี่ก็เพื่อให้ระยะเต็มถูกไหมฮะเพื่อให้ระยะได้ 40
ใช่ครับมันขาดไปกิโลหนึ่ง <laughs>
<chuckles> แม่นี่เป็น tricky มากครับผม
แต่โชคดีมากคือได้จุดนี้ก็สวยกับเซลฟีกับพระโพธิสัตว์ชื่อว่าพระกสิติคันธมหาโพธิสัตว์เป็นปางโปรดนรกถือลูกแก้วอยู่ที่มือนะครับขอพรนะครับให้จบให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัลที่1ก็ว่ากันไป
นะครับก็ ไปเซลฟีกับ ครับผม ก็ <chuckles> ขอให้จบนะครับเพราะเหลืออีก8โลก็ต้องไป
<chuckles> 8 โลตามน้ำด้วยครับ
เห็นไหมพอขอพรปุ๊บก็ได้เลยตามน้ำมาเลยตามน้ำไป
ใช่ตามน้ำกลับเลย
แล้วดูความเขียวของบ้านแถวนี้นะฮะสวนล้วนๆตรงนี้สวยมากมีบ้านขายหมากอยู่แถวฝั่งนี้ด้วยเหรอฮะ
อ่าเป็นตากหมากขายครับเป็นบ้านหลังคล้ายๆอย่างงี้แล้วมีชานบ้านผมจำไม่ได้ว่าหลังไหนเพราะ3-4หลังนี้คล้ายๆกันหมดเลยครับ
โอ้สวยมากเลยตรงเนี้ยดูแค่บ้านก็สวย
ใช่ครับต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองบ้านสวย
ใช่แต่ตรงนี้ผมก็จำได้ตรงนี้ก็มีนะก่อนหน้าเข้าร้าน
บ มีตัวนี้ก็มีใช่
นี่เป็นรัฐครับ
แต่บ้านหลังที่พูดฝั่งนู้นน่ะ คือบนชานบ้านเขาทำเป็นลานใหญ่เลยครับ
อื้อฮือ สวยนะนี่อาจจะ
แล้วสูง
น่าจะเป็นอันนี้ว่ะคุณโกวิทผมว่า
อาเป็นไปได้
เนี่ยตรงเนี้ยเขียวๆ
เป็นไปได้
เขียวๆ เลยอะ
แล้วเรามองขวามือเข้ามาทางเกาะนางแท่นนะครับ
นะ
เราจะเห็นต้นหมากเต็มไปหมดเลยครับ
ครับผม
สวนหมากขึ้น
อืม
แน่นเลยครับ เนี่ย ที่เราเห็นเนี่ยก็สวนหมากครับเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ยผมอาจจะใช่ ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ๆ ๆ สวนหมาก
ก็นี่แหละบ้านเนี้ยก็ตากหมากเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ครับ ๆ สวนหมาก ฝั่ง แล้วก็สวนส้มโอ สวนหมากสลับกันโอ้สวย
อืมสวนล้วนๆ ตรงเนี้ยสวน
ช่วงก่อนช่วงปีที่แล้วผมพายนะครับ
แล้ววิว
เขาเด็ดส้มโอทิ้งอะ ผมก็ได้อานิสงส์เก็บมาปอกกิน
<chuckles>
<laughs> มันลอยน้ำมา
เนี่ย แล้วเนี่ยมีที่ให้ซุกให้อะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย
ครับ
แล้วก็ผ่านวัดทรงคะนองนะครับอืม
วัดสุคะนองนี่ถ้าเกิดว่าใครจะมาพายเล่นลงที่นี่ก็ได้ เงียบสงบเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็ช่วงที่ไม่มีโควิดเนี่ย เขาจะมีรถไฟฟ้า รถนำเที่ยวพาเข้าไปเที่ยวเกาะลัดนางแท่นเนี่ยแหละ
เนี่ยวัดทรงคะนองอยู่ตรงนี้ ซึ่งจริง
ใช่
ๆ เหมือนกับว่าเสาร์อาทิตย์น่ะจะมีแก๊ง SUP อยู่แก๊งหนึ่งมาพายที่นี่
ก็ตอนนี้เขาก็ย้ายสลับระหว่างท่าจีนกับ
เขาพาย เห รอครับ เขาย้ายแล้วเหรอ?
เอ๊ย ท่าจีนกับเจ้าพระยา เขาจะย้ายไปย้ายมาใช่
ช่วงโควิดผมมาผมก็เจอเขาเนี่ย
ก๊วนใหญ่อยู่ ก็ตอนนี้โดน kayak ยึด
หมายถึงว่าพวกคุณโกวิทเนี่ยเหรอครับ
<chuckles>
ใช่ไหมครับ?
เออ พวกผมเนี่ยยึด <chuckles> ยึดพื้นที่อยู่ แต่ก็เจออยู่บ้างครับ
เนี่ย แล้วก็เนี่ยข้าม
อา หัวมุมสีเหลือง ๆ เห็นไหมครับ หน้ากาแฟ ร้านกาแฟเปิดใหม่ คาวา
เนี่ยเหรอครับ?
ใช่ เปิดใหม่ เปิดไม่นานนี้เอง เปิดช่วงที่เขาปลดล็อกโควิดกันนี่ครับ
อ้อเหรอ
ใช่ครับ เพิ่งจะสร้างเสร็จ มีทางลาดขึ้นด้วย
ว้า
เป็นทางเจ็ตสกีตรงศาลาแดง
นั่นนั่น
ๆ ริมนะครับ
นั่นโอ้โฮ
นี่เพิ่งเปิดใหม่ แล้วที่สะพานไม้ยื่นมาก็มีบันไดยื่นขึ้นได้
นี่ เจ้าถิ่น
กาแฟ <chuckles>
มาเองครับ
แล้วช่วงนี้เราพายกลับเราก็จะผ่านไอ้เนี่ยครับ ดงผักบุ้งเยอะมากข้างทาง
แต่มีบาง บ้านบางบ้าน นี่ บ้านนี้ก็มีแบบว่าดอกบัวสวย ๆ อะ
ใช่สวยเยอะ
แถวเนี้ยบ้านแถวนี้สวยมาก อยากมีตังค์เยอะ
อย่างเงี้ยเยอะครับ จับไม่ไหวอะราคา เคยถามไร่ 30 ล้าน
ๆ อ๋อ เหรอครับ งั้นไม่เป็นไรครับ <chuckles> งั้นมาพายเรือเที่ยวแล้วกันนะครับ
<laughs>
ก็ไปเรื่อยแหละครับ ก็
มันจะวนกลับมาดอนหวายเลยครับ นั่นแหละครับ ตรงนี้รู้สึกใช่ดอนหวายแล้ว วัดดอนหวายนี่
อืม
ก่อนถึงวัดดอนหวายจะมีแพอาหารอร่อยอยู่แพหนึ่ง หลังคาสีฟ้านั่นไงครับ
สินสมุทร
นั่นแหละ
อันนี้นะครับ
อร่อยเด็ด
ใช่ อยู่ ก็คือจริง ๆ มาตลาดดอนหวายอะ ข้างในคนเยอะมากมาสินสมุทรเชื่อผม อันนี้
เราเอาเรือมาจอดตรงนี้แล้วปีนขึ้นไปเนี่ย
เนี่ย
หลังคาสีฟ้าซ้ายมือ
อืม ใช่ แล้วก็ปีนเรือขึ้นไปได้
เอา ใช่ อาหารอร่อย
อาหารอร่อยมาก อร่อยจริง ๆ เนี่ย
อร่อย ๆ ๆ
พวกเราไปปีนกัน แล้วแถวนี้แบบ เนี่ย อันนี้คือวัด อันนี้ดอนหวายใช่ไหม?
วัดดอนหวาย นี่ตัววัดครับแล้ว
อา
ซึ่งตัววัดดอนหวายอะจะเป็นท่าจอดเรือนำเที่ยว มีตอนนี้
ซึ่งเขาก็ไม่ได้วิ่งแรงอะนะ เขาก็ไม่ได้วิ่งแรงแต่คน
ไม่แรงครับไม่แรงโอ๊ย สบาย ๆ สู้ น้อยกว่าเจ้าพระยาเยอะครับ
รอบ ๆ นี้มันจะมีพวกคลองย่อยอะ แถวเนี้ย คลองย่อย คลองเล็ก อะไรเงี้ย แบบเข้าไปได้เลยอะ สวยหมด
แล้วมันจะมีช่วงนี้ที่เยอะ ก็คือเรือตกปลา เรือตกปลาจะผมเวลาจะเห็นก็จะคุยกับเขา
อืม
เขาก็ค่อนข้างอัธยาศัยดีกัน ตกได้ปลาชะโด โอ้โฮ ตัวใหญ่ ๆ กันเยอะแยะ ยังอุดมสมบูรณ์แม่น้ำท่าจีนอุดมสมบูรณ์มากครับ
อืม ผมว่าตรงหน้าดอนหวายเนี่ย จะเป็นจุดที่ อะไรนะ มีชีวิตชีวา จ๊อกแจ๊กจอแจที่สุดแล้วแหละที่เหลือก็เออ
ฝั่งตรงข้ามดอนหวาย มีครัวเรือเรียกเรือสินสมุทรนะครับขายกาแฟนั่นแหละตรงนั้นตรงเนี้ย
เนี่ยเหรอครับ
ตรงนั่นแหละครับขายกาแฟ
กาแฟอีกแล้ว
นั่นไงใช่ไหมนั่นแหละนั่นแหละขายกาแฟเดี๋ยวก็มีเรือนำเที่ยวจอดเทียบขึ้นไปแล้วสั่งได้เลยครับ
เออ อืมนี่ก็มีบ้านโฮมสตงโฮมสเตย์อะไร
โฮมสเตย์ใช่ๆฝรั่งเขาชอบมาอยู่กัน
ครับแล้วก็
นี่เราพาผ่านจุดท่องเที่ยวเลยนะเนี่ยซึ่งถ้ามารถยนต์นี่เข้ายากมากเรือนี่เราแบบนี่แพทางขวามือนี่แพอาหารหมดเลยนะครับแน่นขนัดไปหมดเลยด้วยคนหน้าแพอาหารทั้งหมดเลยอาแพอาหารหมดเลย
ใช่พายผ่าน เออนั่น เออใช่ๆ แต่มันเยอะไปอะมันเยอะเกินอะผมว่า
สินสมุทรดีที่สุดครับถ้าผมดูแล้วสินสมุทรดีสุดดีจริง
เออสินสมุทรอะสินสมุทรมันจะคือ
จอดรถสะดวกด้วย
เรือเราเทียบเรือหรือว่าถ้าเราเรือเราก็คือมาเทียบแล้วก็โดดขึ้นเลย
เทียบแล้วขึ้นเลยใช่
แต่ตรงนี้มันยังเป็นแบบว่ามัน
อันนี้มันขึ้นยากครับ
อัดแน่นไปนิดหนึ่งเออมันอัดแน่นเกินไปใช่
ขึ้นไม่ได้ ถ้าจะขึ้นเส้นนี้นะผมแนะนำไปเที่ยวตลาดน้ำลำพญาเรือเทียบแล้วขึ้นเลย
ครับ อาอันนั้น อาครับก็ในการทริปนี้คุณบุคคลสำคัญของวงการนะใช่ไหมครับ
เจอ เจอเจ้าแม่ SUP กำลังทำ challenge 2,000 โลนี่ที่ผมเจอมาดามเนี่ยนะครับที่หน้าวัดดอนหวายเขาเพิ่งกินข้าวแล้วลงมาตอนนั้นประมาณสัก4โมงเศษๆถามแล้วนะครับ60โลผ่านไปแล้ว
ครับ ครับ ตายแล้ว
แล้วนี่แกกำลังจะพายกลับไปตลาดน้ำเอ๊ยพายไปลาดดานดอกฟ้าซึ่งอีก20กว่ากิโลนะครับเจอตอน4โมงเย็น
โอ้โฮสงสัยก็คือนำไปแล้ว Audax ไม่ยอมจัดระยะเกิน40สักทีแกนำไปแล้ว
แก challenge 2,000 เลยครับ <laughs>
อืมไปแล้วไปแล้ว
สุดสุดแล้วคนเดียวด้วยเก่งมากครับยอมรับตอนนี้สุด
เออเพราะกลางคืนแกก็เอาอะไรแกไม่ลงอยู่แล้วอะใช่ไหม
ๆครับกลางคืนแกก็พายคนเดียว
เออจักรยานคนคืนก็กลางคืนก็
พายข้ามคืนมาแล้วแต่แกยืนก็ไม่กลัวคนเดียว
พายข้ามคืนมาได้ด้วยเหรอเรืออะ
แกพายบอร์ดข้ามคืนมาแล้วนะครับ
พายที่พายไปไหนมาไหนอะ
ที่จีนนี่แหละครับทำระยะ
สุดๆจริงๆ
แกเจ้าแม่ท่าจีนตัวจริงครับตอนนี้
พวกเรานี่ได้ผลิตปีศาจ Audax ขึ้นมา
<chuckles>
<chuckles> ปีศาจ Audax แนวต่างๆนะฮะออกมาครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปเอารูปที่เหลือให้ดูนะก็ตรงนี้ก็คือมันจะมีพวกคลองเล็กๆเล็กๆเนี่ยผมเรียกว่าเข้าซอยเนี่ยคือในซอยนี่คือสวยหมดนะซอยฝั่ง
สวยสวยครับสวยจริงพายเข้าไปอะ
ลัดอีแท่นน่ะเออสวยหมด
เข้าไปปุ๊บจะมีบ้านคนอยู่ข้างในก็มีคือเป็นชาวบ้านที่เขาไม่มีรถ
เออแล้วมันมีแบบเป็นซุ้มจากซุ้มแบบเหมือนเป็นแบบฐานทัพลับอะเหมือนทางเข้าบ้านแบบ
ถ้าเราเคยไปพายที่อัมพวาในตามเข้าสวนลิ้นจี่อะเราจะพบที่นี่ก็จะมีคล้ายๆกัน
อืมแต่ร้านนี้ปิดไปแล้วเนาะร้านกาแฟนี้ปิดไปแล้ว
อาร้านมาดี
มาดีปิดไปแล้ว
ท่าน้ำเนี่ยปิดแล้วแต่ว่าตัวร้านข้างในผมไม่ชัวร์ร้านนี้จุดเด่นก็คือขายอาหารมังสวิรัติ
อืมๆ
เสียดายกาแฟใช้ได้ร้านนี้
โอเค เพราะว่ามาดีอยู่ตรงนี้เองแล้วก็จุด finish เราอยู่นี่เองคือ
ใช่
finish เสร็จแล้วก็กลับไปมาดีได้แต่ว่าไม่รู้ว่าเลิกหรือยังนะเต็มไปหมดก็จบ
ใช่ครับ ร้านกาแฟเปิดริมทางเยอะมากก่อนถึงจุด finish ก็มีร้านอยู่ซ้ายมือป้ายเหลืองๆอะครับถอยหลังกลับไปนิดหนึ่งใช่ครับนั่นแหละครับนั่นแหละ
นี่เหรอ นี่เปล่า นี่เปล่า
ร้านอาหารใช่ร้านอาหารทั้งนั้นเลย
อืมๆเยอะครับแถวนี้สบาย
ร้านอาหารริมน้ำเยอะครับเยอะมากเยอะมาก
คือเป็นอีกพูดง่ายๆอันนี้มันเป็นอีกเวิ้งหนึ่งอะที่เรือควรจะมาไม่ว่าจะเป็นเรืออันเล็กเรือพายนะหมายถึงว่ามันเหมาะกับการพายเรือมากเพราะว่า1มันมีของกินอยู่เยอะตลอดครับไร่แท่นเนี่ยคือสบาย
ใช่ครับ เวิ้งลาดนาแท่นเนี่ยเวิ้งลาดอีแท่นเนี่ย12กิโลเศษๆไม่เกิน13โลเหมาะสำหรับคนมือใหม่เลย
สำหรับ เริ่มต้นเออเริ่มต้นเลยเนาะวงกลมเนี่ยเนาะวงกลมเนี่ย
เริ่มต้น ใช่ครับวงกลมนี้เริ่มต้นมาได้เลยครับเริ่มต้นมาได้เลย
วงกลมเนี่ย อา มาซ้อมมาอะไรเงี้ยแล้วก็สวยจริงๆเขียวยังเขียวยังมีอะไรอยู่แล้วก็พอพายเหนื่อยๆก็มาเจอพวกดอนหวายแถวๆเนี้ยเนาะมันก็เลยแบบ
ใช่ มีของกินมีอะไรอยู่
เออมัน perfect มากๆตรงนี้แล้วก็ทีนี้
ม
Audax ก็ขยายหน่อยใช่ไหมเออขยายหน่อยครับผมก็ผมคิดว่าน่าจะครอบคลุมแล้วก็คืออยากมาอยากให้มากันนะ
ต่อยอด อย่าต้องมาต้องมาแล้วเดี๋ยวว่างๆว่างๆนะถ้าเกิดมันไม่มีอิเวนต์พายเรือหรือจักรยานยาวๆจะชวนพายออกปากพายออกไปปากแม่น้ำอะแล้วก็ไปรับ20โลแล้วก็ไปรอรับน้ำขึ้นที่ปากแม่น้ำแล้วก็พายย้อนกลับมา
มันเป็นแบบ มันจะมีช่วงที่มันว่างๆไม่มีอิเวนต์พายเรือแล้วมีอิเวนต์จักรยานยาวๆเหรอแล้วมีเรา <laughs>
มันก็พูดไปอย่างงั้นแหละครับซึ่งมันไม่มี
มันมีจนทุกอาทิตย์อะ
<laughs> พูดไปอย่างงั้นแหละครับ <laughs>
เออไม่มีไม่ไปเพื่อนก็น้อยใจ
ครับ
<chuckles>
ไม่ไปก็ต้องไปให้กำลังใจผู้จัดบ้าง
เออถ้าสนใจก็อยากให้มากันครับหรือถ้าไม่มางานเราก็ขอให้แวะมาพายแถวๆนี้สักหน่อย
ใช่ๆ
เราไม่ได้เราไม่ใช่จะอะไรเราแค่ว่าอยากจะให้เห็นที่สวยๆก็มาก็ลายแทงนี้ก็เป็นสาธารณะใครไปโหลดก็โหลดได้เดี๋ยวแผนที่เราก็มีติดไว้บนเว็บของเรา
มาพายเรือแล้วจะพบว่าถ้าแก่แล้วไม่มีอะไรกิจกรรมอะไรทำพายเรือนี่แหละครับ safe
เออ safe สุดๆใช่มันไม่เพราะผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็พายกันได้ทั้งหมด
ได้เลยได้ทั้งหมดเลยครับ
แล้วมัน แล้วก็น้ำมันก็สุดท้ายเนี่ยน้ำมันถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็แค่รอเวลาเดี๋ยวมันก็ส่งคืนเองมันต่างกับภูเขาภูเขามันอยู่ตรงนั้นน้ำมันเดี๋ยวมันจะกลับมา
ใช่ครับ
มันแค่รอเวลาใช่แล้วก็ทำให้เราใจเย็นด้วยแม่น้ำเนี่ย
ขนได้ทุกสิ่งอันที่เราต้องการไปบนเรือสายกาแฟชอบดริปกาแฟนี่ก็จะตอบโจทย์ได้เลยเตรียมกามอคค่าเตรียมดริปไปกาแก๊สไปต้มน้ำโอ้
ครับผม บนเรือเลยเนาะไม่ต้องไปจอดไปอะไรเลยเนาะ
ใช่ครับผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบสม perfect สำหรับชีวิตที่แบบเข้าหาธรรมชาติอะครับน้ำมนุษย์กับสายน้ำนะเพราะสายน้ำก็คือชีวิต
เออ ใช่แล้วเราอุตส่าห์อยู่ในเขตที่มีแม่น้ำ4สายปากน้ำอะเราพวกคนที่ราบภาคกลางอะมีปากน้ำอยู่นี้เรา
มีแต่คนอิจฉาเรานะครับคนที่เขาไม่มีแม่น้ำใกล้ๆเขาอิจฉาเราที่พวกเรามีกิจกรรมพายเรือกันมีแม่น้ำที่พร้อมที่จะลงท่าน้ำเยอะแยะ
ใช่ ใช่แล้ว ท่าน้ำนี่เขาก็สร้างมาให้เป็นวัดเป็นวัดเนี่ยดูสิวัดมีเยอะขนาดไหนอะ
ใช่ครับ
มี <chuckles> ลงน้ำลงตรงไหนปาเป้าลงได้เลยอะสำคัญที่สุดน้ำตกไปก็ไม่หนาวตายด้วยน้ำไทยนะ
ใช่ ใช่บ้านเราน้ำไม่หนาวตายใช่
เออน้ำอุ่นด้วยไม่ต้องมาคือเรือที่เราซื้อกันเนี่ยนะถ้าเป็นคนต่างประเทศแล้วจะเล่นเรือเนี่ยอีกราคาเกือบเท่าเรือที่จะต้องมาซื้อชุดกันหนาวอะ
อืมใช่ๆๆต้องมีชุดกันน้ำไม่ให้ น้ำเข้าตัวใช่ๆ
Wetsuit Dry suit อะไรอย่างเงี้ยน่ะเออของเราไม่ต้องตกไปก็แค่ต้องมีชูชีพไม่ให้จมแค่นั้นเอง
เราเอาชุดจักรยานมาใส่ได้เลยนะครับแล้วก็ชูชีพกับหมวกแก๊ปกันแดดนั่นเองจบเลย
ใช่กันเออสำคัญสุดก็คือความร้อนความร้อนเนี่ยมันจะคุณคิดว่ามันร้อนกว่าเรือกว่าจักรยานไหม หมายถึงว่าแดดเผาอะ
เรือเนี่ย ถ้าโดนแดดเผาอะร้อนกว่าจักรยานเพราะว่าลมไม่ผ่านตัวลมผ่านน้อยกว่า
อืม
ถ้าโดนแดดนะแต่ถ้าเกิดว่าในยามที่มันมีกระแสลมพัดนะจักรยานสู้เรือไม่ได้ลมที่พัดเข้าหาจักรยานเนี่ยมีไอร้อนระอุจากถนนแต่เรือเนี่ยลมพัดมามันเย็นสดชื่นเลยถ้ามีลมนี่คือเย็นสดชื่นแล้วเสียบหัวเข้าไปในร่มพุ่มไม้เนี่ยหลับได้เลยนะครับ
เออใช่ ใช่เนี่ยผมก็กะว่าอยากจะลองสักพักหนึ่งสักอันหนึ่งคือพายๆแล้วถ้าเกิดน้ำส่งๆก็หลับตามน้ำส่งลอยมาเลย
ปล่อยให้ไหลไปเรื่อย
เออแน่ๆความฝันเลยอะอยากจะให้มีทริปข้ามคืนสักทีหนึ่งแล้วขึ้นไปยอดน้ำเอ๊ยไปอะไรนะไปต้นน้ำแล้วก็ปล่อยไหลลงมาเนี่ยโอ้หลับ
<laughs> แต่พายเรือนี่น่าจะโดนยุงรุมนะครับถ้าเราพายช้า <laughs>
ไม่รู้เหมือนกันเอออยากรู้เหมือนกันเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
ต้องถามมาดามต้องถามมาดามครับ
อืมเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าคือเราเจอโควิดเนาะเราก็ทำอะไรไม่ได้นะก็ไม่เป็นไรครับก็ตอนนี้เราก็กลับมาใหม่นะครับค่อยๆ
ใช่
build กันไปแล้วก็
ครับผม
เดี๋ยวก็น้ำก็ไม่หนีไปไหนครับ
ใช่ๆๆครับผมอย่าคิดว่าเรือแพงนะเรือไม่ได้แพงอย่างที่คิด
เดี๋ยวก็มี 60 เออ ครับขอให้มีเวลาขอให้มีเวลาแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะต้องมีคงต้องมี60ระยะ60เนาะ 60 80 100 อืม
ตอนนี้เรามี ครับ เป็นไปได้มาลองพายดูเพราะว่าแค่คิดอยากจะพายทักมาครับไม่ต้องมา audax เรือก็ได้ถ้ายังไม่กล้ามาลองกันก่อนแค่ทักมาเดี๋ยวผมพาพายเที่ยวเรือไม่ต้องมีก็ได้
อืมๆอาใช่ <chuckles> นี่เพราะว่าเราสะสมเรือไว้เยอะแล้วใช่ไหมครับ
มาแต่ตัวกับใจ เรามีเรือหลายลำแล้วครับมาแต่ตัวกับใจ
กองเรือนครปฐมเนี่ยหนักเลยนะครับผมได้ข่าวว่าเรือเยอะมาก
<chuckles> ครับมาแต่ตัวกับหัวใจครับแล้วก็แรงมาเราพาพายได้ครับ
ครับผมโอ้
ครับผม
ขอบพระคุณคุณโกวิทมากครับเดี๋ยวก็เจอกันเดี๋ยวก็ต้องเจอกันอีกนะครับเนี่ยกับตะนาวศรีนะครับคง
ครับผมครับสวัสดีครับ ครับตะนาวศรี 1,200ใช่ครับ